ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ นะครับ เราจะไปดูกระทิงกันครับผม แปดคน ต่อหนึ่งเที่ยว
ใช่ถ่ายไม่ได้ เนี่ยนะผมชอบมาถ่าย
ทางทางที่เป็นทางไอ้ดินแดงๆอ่ะ ใช่ป่ะโอ้พี่ก็เข้ามานะแต่ว่าถอยหลังกลับไม่เอา <laughs> กลัวมากลัวมายาก เออใช่ใช่ ว้าว สุดยอด <laughs>
ไม่ไม่บ้านก่อนนะ บ้านก็ได้ ผม เออแต่ไหวไม่สนใจจะหาที่จับเลยอะ
บ้านเวียวะเนี่ย ตรงเนี้ย
แกบอก
โอ้อากาศโคตรสุดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ วังน้ำเขียว เขาแผงม้าโอ้อากาศ ดีมาก
สัญญาเลยครั้งเดียวพอ ไม่เอาแล้ว
ครั้งเดียว
พอเลย โอ้ยผมผมยอมไปเก่งเลย เฮ้ยไปส่งผมหน่อยครับ
โอ้โหนะจริง เสร็จแล้ว ว้าว โอ้ยตรงนี้ใกล้ๆเลย
แต่เป็นควาย ใช่นะ ตัวใหญ่เลย อะไรของอ้อย
โอ้โหเยอะเลยครับนี่ตรงนี้เออเยอะเลยนะ ว้าว
โอ้โห มันบอกว่า
เต็มเลยครับเห็นไหม
มันบอกว่าสวัสดีครับมนุษย์ เราก็บอกสวัสดีครับกระทิง ไอตัวนี้เขา
อย่าใช้เสียงดังนะครับ
ว้าว
ฝูงอื่นมันเปลี่ยนหน้ามามามีไหมมาหากินแต่ไม่ ก็ อ๋อ ส่วนมากมันหากินมันหากินที่ราบใช่ไหมไม่ไม่ใช่ที่ป่า
กินแล้วก็ไปทำเพิ่ม
น่าจะแก่มากเลยนี่ตัวนี้
แล้วเราเข้าไปได้เหรอ
ก็คือเข้าตอนเช้า
มีหลายฝูงนะ
ช่วงบ่ายก็กลับแล้ว
มันยังนอนอยู่
มีหลายฝูงไหมพี่
มีหลายฝูง
ก็ หลายฝูงอยู่นะพี่ประมาณเกือบสิบอยู่ที่สำรวจหลายปีที่แล้วสองสามปีที่แล้ว
อืม อ๋อ
ตรงนู้นอีกฝูงนึง
ก็เพราะเขาจะแบ่งเจ้าหน้าที่ไปประจำฝูงแต่ละฝูงแล้วก็
แล้วแต่ละ
ครับ
นับรวมกัน
ฝูงมันถูกกัน
มา
อ๋อ
อันไหนครับผม
แต่ละฝูง
หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งฝูง
ไม่ครับผมก็คือถ้าแต่ละต่างฝูงมาเจอกันเขาก็จะชนกันทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
อืม อืม
ครับผม
อ๋อแปลว่าจากฝูงใครฝูงมัน
ใกล้ชิดมาก
อ๋อฝูงใครฝูงมันนะครับนี่เขาอยู่แบบ เป็นคล้ายๆแบบหมู่บ้านนี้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 
ใช่ครับผม
อืมแต่ก็มีผู้ใหญ่บ้านเฝ้าดูแลอ๋อก็เหมือนกันนะเนาะ กับวิถีของคน
เขามีนายพันไหม
ประมาณนั้น อันไหนนะครับ
นายพลมีไหมมีแต่จ่า
จะมีอยู่ครับผมก็คือจะมีแค่คุมแค่คุมเฉย
น่าจะใช่ น่าจะใช่
แต่ถ้าว่าหากินก็คือตัวเมียนำเป็นหลัก
ครับ
อ๋อตัวเมียหากิน
อย่าที่เนาะ อย่างนั้นกันตัวผู้เหมือนกันตัวนึง
ที่เจ้าหน้าที่นะ พาเรามาถึงตรงนี้เลยนะครับก็ มากันเป็นกลุ่ม แปดคนนะครับผม แปดคนกับป๋าป๋าครับ นี่
ป้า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 
มาด้วยกันมาดูแบบมาดูแบบใกล้ชิดเลยนะป๋านะ
ใช่
แบบใกล้ชิดเลยนี่เห็นไหมครับ
โอเคเลย ใกล้ชิดเลยผ่านเลย
ใกล้ชิดเลย เห็นไหมเยอะเลยอะกระทิงเนี่ย
เยอะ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 
เยอะมากนี่
ส่วนมากที่เห็นนี่เป็นตัวเมีย
เต็มเลย ส่วนมากที่เห็นเลยนะ
ทั้งฝูงเนี่ยตัวเมียมีตัวผู้ตัวเดียว
เป็น
มีประมาณสองสามตัว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
มันคุ้มฝูงหรือว่ายังไงตัวผู้มันจะไป
น้องน้อง น้องนั้นจะเป็นตัวเมีย
ใช่
เข้าฝูงใหม่เหรอ
อื ม
มันคุมฝูงเหมือนกับพวกสิงโตพวกพวกเสือใช่ไหม
กลุ่มฝูง อ่า ครับ
ของตัวเอง
ของมันที่
อ๋อจ่าฝูงเหรอ
อ๋อมันเป็นจ่าฝูง
ใช่
จ่าฝูง
ตัวผู้เราดูที่โคนเขาโคนเขาจะกว้างกว่าของคาราบาว
อ๋อ
แต่ครับว่าตัวเมียจะเขาแคบนะฮะ
อือฮึ
ตัวผู้จะมีตัวฝั่งนู้น
อ
แล้วก็ฝั่งนี้ตัวหืนึ่ง
ม
เหมือนเสือพวกสิงโตเนี่ย
ตัวของที่นอนอยู่นะครับ
ตัวผู้มันล่าไม่เป็นมันให้ตัวเมียล่า
อันนี้คือกระทิงนะ
มันผสมพันธุ์เองได้
ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายนะ อันนี้คือกระทิงนะเหมือนกันมากเลยเนาะกับวัวกับควายเนาะหน้าตาเขาเนาะแต่ว่า
ก็เหมือนวัวไอ้เหมือนควาย
เออทรงทรงเหมือนควายอ่ะเหมือนมากเลยอ่ะ
แล้วมันมีฝูง ตรงอื่นอีกไหมนอกจาก
อืม
ตระกูลวัว
ตระกูลวัว
อ่าอ่าสัตว์ตระกูลวัวแต่รูปลักษณ์เหมือนควาย
ก็ว่าห่างกันระยะหนึ่งกิโล
ร่างควาย
อืม
มันมันใหญ่แต่
หนึ่งกิโล
ครับ
เหมือนควาย
ใช่ใช่
ตัวมันใหญ่
ที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้น
ใช่
ถ้าชาวบ้านเอาเอาวัวมาปล่อยปล่อยผสมได้ไหม ติด เห็นที่ชุมพรนี้มันไปติดนะ
น่าจะ อยู่ที่สายพันธุ์ตัวเมีย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
น่าจะวนอยู่ใน